โอเค ไปดูรถเข้าใหม่กันคันนี้ปรับสภาพเสร็จแล้วล่ะ Ford Ranger คันนี้ XL Sport สีเทา เดี๋ยวมาดูกันว่า รถปีไหน แต่คันนี้สวยละสวยสวยแล้วอ่ะ คือปรับสภาพเรียบร้อย ไม่ เอ้ยไม่17,000เองเหรอ ทำไมน้อยจัง พี่ขอดูปีรถหน่อย 2021 อ่ะ 2021 ครับ XL Plus นะ มาดูงานกันหน่อยโอ้ยยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย ใหม่มากเมนอาร์คเสา A สมบูรณ์เสา B ก็สมบูรณ์แน่นอนนะครับ กับเลขไมล์ 17,000เหรอ ทำไมไมล์น้อยจัง ไมล์น้อยมากอะรถไม่ค่อยได้ใช้เหรอ นะไมล์น้อยมาก ไมล์น้อยมาก นะครับ สภาพภายในสวยๆเลยมีmultifunction แล้ว จอ Android แล้ว เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เบาะสะอาดใหม่สวยนะ เดี๋ยวพี่เช็ค สตาร์ทเครื่องเช็คเลยดีกว่า ขอเช็คเลขไมล์หน่อยแต่ไมล์น้อยมาก ว่าชัวร์ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่น17,000อ่ะ ไม่17,000อ่ะ เป็นไปได้อย่างไร ไมล์น้อยครับ ไมล์น้อยโอเคคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบ กระจกไฟฟ้านะครับ มีกันสาดมาให้แล้วด้วย นะครับ ดูด้านหน้าหน่อย ได้ล้อแม็ก ออฟโรดมาแล้วนะครับ ยางฮันคุก ด้านหน้า โฟม multi-reflector ใสๆเลยกระจังหน้าแท้โรงงานนะ มีเข้าไฟแล้วด้วยนะครับ คิ้วล้อไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราน่าจะอัปเกรดเรื่องคิ้วล้อให้บันไดข้างมีมาแล้วนะครับ โอเคกันสาดสองด้านครอบฝาถังน้ำมันนะครับ มีมาให้นะฮะ ช่วงล่าง โอ้ชัสซีใหม่มาก นะครับโอ้โหยังใหม่อ่ะ ยังใหม่มากนะครับยางอะไร ดอกยังเหลืออยู่เลย นะครับ โอเคคันนี้เจ้าของเดินท่อมาใหม่ อ๋อไม่ใหม่ ท่อเดิมท่อเดิมแต่รักษาดีมาก นะครับ ได้กล้องหลังด้วยนะครับ คันนี้ 2021อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะ กดติดตามไว้นะฮะ2-3 วันเดี๋ยวจะขึ้นไปจอดบนนู้น เดี๋ยวเจอกันครับ